ค่ะหนึ่งสองสามคู่นะคะอีกค่ะ นะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ค่ะ
มาอยู่ข้างไอ้ข้างนี้ไหม มาอยู่ข้างนี้ไหมข้างคู่กันเอ๊
ยอมยอมยอม
เอ๊
แล้ว
พี่ทีมงานถอยมาหน่อยค่ะถอยออกไปค่ะ
ออกมาเลยค่ะ นั่นแหละจบ
โอเค
เลิศ
พร้อมไหม
เอาพร้อม
อ่ะสี่สามสอง อ่ะมาต่อกันนะ
ให้พูดอะไรนะครับ
งานในวันนี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่มานะครับสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ น้อง
คุณครับ
ดีใจมากๆวันนี้แบบเป็นงานทั้งการ grand opening เราเปิดสาขามาเราไม่เคย grand opening เลยวันนี้ก็เป็นโอกาส
อย่างนวัตกรรมในวันนี้ ความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกนวัตกรรมที่แบบวินี้ต้องบอกกลางตอบเปล่า
เรื่องนวัตกรรมก็จะเป็นเครื่องที่มีเทคโนโลยีใหม่ที่สุดนะครับแล้วก็เจ็บน้อยลงจากเดิมมากๆเลยนะครับยกกระชับได้ดีแล้วก็สามารถสลายไขมันได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับก็คือตัว Ultraformer MPT
แล้วก็วง
แล้วก็ Volnewmer
อ่าในฐานะผู้บริหารงานในวันนี้หน่อยครับ
มากเกิดมาไม่เคยจัดงานขนาดนี้มาก่อนเลยตื่นเต้นมากๆจริงๆครับคือต้องขอบคุณแบบ พี่ๆทุกๆคน
มา
ที่มาร่วมในวันนี้แบบ ดีใจครับที่ที่งานสำเร็จไปด้วยดีแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆทุกๆคนตรงนี้นะครับกับพวกเราด้วย
อย่างการตอบรับตอบรับของเครื่อง ตอนนี้เป็นยังไง
ดีมาก
ครับดีมากคือ มันกลายเป็นว่ามันเป็น offline marketing ของตัวเองไปแล้วเพราะว่าพอทำแล้วเห็นผลดีเขาบอกต่ออย่างเงี้ยนะครับก็ แทบจะไม่ต้องทำตลาดอะไร
ใช่ต้องขอบคุณควอนตัมที่แบบเอาเครื่องดีๆอย่าง เอ็ม พี จี ขึ้นมานะ
ความรู้สึก ของวิว วันนี้ครับ
งานใหญ่มากค่ะ
ใช่
ต้องบอกว่าสมฐานะคะ
ใช่ ก็อย่างไมโครวิวอ่ะเมื่อก่อนมางานเนี่ยพี่วิวเลยอุ้ย หมอกลางหมอทองมันจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเขาจัดเต็มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็รับรู้ได้เลยว่า ถ้าคลินิกเป็นคลินิกแปลว่าอยู่ในใจของประชาชนเยอะแยะมากมายเลยใช่
เจมีไนน์โฟร์ทหน่อยค่ะเออเป็นไงบ้างมาร่วมกันในวันนี้
อ๋อครับก็ดีใจมากเลยครับที่ชวนมาเปิดสาขาที่ห้านะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับสาขาที่ห้านะครับขอให้มีสาขาที่สิบ ยี่สิบ สามสิบไปเรื่อยๆนะครับก็อ่าไว้เราร่วมงานกันอีกนะครับขอบคุณ
ดีใจดีใจเหมือนกันครับที่ได้ร่วมงานด้วยครับก็เอ่อคลินิกความงามก็เราเป็นเรียกว่าอะไรเราเราได้ใช้อยู่แล้วครับแล้วก็ผมว่าเอ่อแฟนคลับของผมอีกหลายๆคนก็น่าจะได้ใช้เหมือนกันครับก็ฝากเอ่อ Dermage ด้วยนะครับ
อ่ะอ่ะอันนี้คำนี้ได้คำนี้ได้อ่ะถามเลยลูก
네, 오늘은 소감이 어떠신가요?
어, 제가 어, 크리닉 브런치 오픈 행사를 많이 다녀봤는데 이렇게 많으신 분들이 모인 적은 처음입니다. 앞으로 더마티지가 얼마나 커질지 정말 많이 궁금하네요.
ก็เคยไปงาน grand opening ของคลินิกมาหลายคลินิกนะคะ แต่ว่าไม่เคยมีงานไหนห้างแตกเท่างานนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ย Dermatigue คลินิกเนี่ยจะเติบโตไปได้แค่ไหนนะคะ ก็อยากจะอยู่ร่วมทุกงานเลยนะคะ
อย่างอย่างการตอบรับของ
โอเค
มันดีเป็นไงบ้างครับ เรื่องที่ทำนี้
네, 이제 길게 이제 시장 반응이 어떠신가요? 태국 시장.
어, 저희는 너무 좋죠. <laughs> 뭘 따로 특별하게 드릴 말씀이 없는 것 같아요. 저희가 태국 선생님들이 너무나도 좋아해 주시고 너무나도 많은 분들이 사랑해 주셔서 저희가 어, 클래시스에서 전 세계에서 두 번째로 가장 매출이 높은 회사가 되었습니다. 첫 번째가 브라질이고 그 다음이 타일랜드입니다.
ค่ะก็ต้องบอกว่านะคะในส่วนของผลตอบรับนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับทั้งตลาดในไทยนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่ยอมรับของเหล่าบรรดาคุณหมอต่างๆนะคะ รวมไปถึงลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ควอนตัมไทยแลนด์นะคะ เติบโตเกี่ยวกับยอดขายของเขาเนี่ยเป็นอันดับที่สองของบริษัทแคสซิสเลยค่ะ
ก็จริงๆเราต้องบอกว่าคลินิกอะมีให้เลือกเยอะมากนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยก็พยายามที่จะเลือกเทคโนโลยีที่ดีที่สุดใหม่ที่สุดคือเราอาจจะไม่ใช่คลินิกที่ใหญ่มากแต่ว่าเรื่องการเรื่องเครื่องมือความปลอดภัยหรือว่าเทคโนโลยีที่ที่เป็นอะไรที่ล่าสุดเนี่ยคือเราทุ่มเทกับตรงนี้มากแล้วก็ใครที่อยากปรับรูปหน้าโดยหมอที่เป็นหมอรุ่นใหม่แล้วก็ เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเคสในการปรับรูปหน้าที่น่าอยู่เพราะเราปรับรูปหน้าตัวเองสำเร็จมาแล้วก็เรียนเชิญที่เดอร์มาทีชาสาขาของกรุงเทพนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือว่าของเราเป็นข้อชัดเจนมากว่าคุณหมอทุกคนจะเป็นเพื่อนกับ ทุกคนกันนะครับเวลามาทำหน้ากับเพื่อนเนาะ ก็ไว้ใจกันได้แน่นอน
ขอบคุณ
ยินดีด้วยครับ
ครับ
ไอ้นั่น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 ทำไอ้นี่ทำ ทำไม่นี่ทำไม่นี่ทำไม่นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค
เรียบร้อยนะคะยังไม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
ครับ